ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นลัคนาเมถุนนะคะลองฟังคลิปนี้ดูแล้วคุณจะรู้จักตัวเองหรือรู้จักคนคนนั้นมากขึ้นนะคะ คนเมถุนนะคะเป็นคนธาตุลมค่ะซึ่งบอกเลยว่าคนเมถุนเนี่ยจะเก่งในเรื่องของการสื่อสาร เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารหรือ communication เป็นเจ้าแห่งการโฆษณา มีวาจาเป็นทรัพย์นะ ไม่ได้กลัวเรื่องของการพูดคุยเลย สามารถพูดบนเวทีพูดหน้ากล้องได้ และเป็นคนที่สามารถเข้ากับคนแปลกหน้าได้อย่างดีนะคะ คือจะเป็นคนที่ชอบสร้างมิตรผูกมิตรกับคนไปทั่วเลยไม่ว่าคุณจะเพิ่งรู้จักกับเขาใหม่ๆนะคะก็จะสามารถที่จะสนิทกับคุณได้อย่างรวดเร็ว แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าคนมิถุนเนี่ยสนิทกับใครแล้วเนี่ยจะไม่ได้ลงลึกอะไรแต่เพียงแค่ว่าสามารถพูดคุยกันได้ผิวเผิน ด้วยความที่มิถุนเป็นคนที่ไม่ชอบลงลึกในความสัมพันธ์ คือบางทีไม่อยากแตะมากถ้าไม่สนิทกันจริง ๆ คือดูเหมือนเขาจะรู้จักคนเยอะแต่ว่าคนที่รู้ใจเขาจริงๆอ่ะนับคนได้หรือสิ่งที่มิถุนขาดไม่ได้คือสังคมนั่นเอง เป็นคนชอบเข้าสังคมชอบเจอคนเยอะๆ ถ้าวันไหนเรารู้สึกเฉา ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมิถุนนะคะ แล้วคุณรู้สึกเฉา คุณรู้สึกเหี่ยวบอกเลยว่าคุณแค่ไม่ได้เจอใครค่ะ เพราะฉะนั้นจงพาตัวออกไปเจอสังคม ไปงานสัมมนา ไปงานเลี้ยงนัดเพื่อนๆมากินข้าว แค่นี้ไฟคุณจะกลับมาแล้ว เพราะว่ามิถุนชอบพูดชอบคุยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่คนเมถุนเก่งก็คือเรื่องของไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า คนเมถุนเก่งเรื่องนี้มากๆนะคะ คือถ้าเกิดว่าคุณมีคนเมถุนอยู่ในทีมงานบอกเลยว่าคนคนนี้ไม่ต้องกลัวเลย ถ้าเกิดว่ามีงานที่ต้องแก้ไขเฉพาะหน้าเนี่ย คนเมถุนจะสามารถจัดการได้ แต่ด้วยความเป็นธาตุลมอาจจะเป็นคนดูเปลี่ยนแปลงง่าย เปลี่ยนใจง่าย แต่บอกเลยว่าการเปลี่ยนใจของคนเมถุนไม่ใช่เพราะโลเลค่ะ คนที่โลเลนั่นต้องเป็นลัคนาตุลแต่เมถุนที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานั่นเพราะว่าเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเมื่อเห็นสิ่งที่มันน่าสนใจกว่า หรือสิ่งที่ดีกว่านั่นเอง ฟังดูเหมือนเจ้าชู้หรือเปล่า ฟังดูเหมือนเป็นคนที่ไม่หนักแน่นหรือเปล่า อันนี้ยังตัดสินไม่ได้นะคะ ต้องไปดูดาวอื่นๆประกอบกันด้วยนะคะ ลองนึกดูดีๆนะคะ ว่าคนที่มีไหวพริบปฏิภาณแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า มันจะมีความไม่ยึดติดนะสามารถที่จะเปลี่ยนแผน A ไปแผน B แผน B ไปแผน C แบบนี้พอมันมาอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือในเรื่องของการเลือกนะคะเลือกงานเลือกร้านอาหารนะคะหรือว่าเลือกสิ่งที่ตัวเองชอบ มันเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้เร็วทันทีที่เจอสิ่งที่มัน work กว่าเดิมนะคะแล้วก็สำคัญคือคนเมถุนเนี่ยจะมีความมีชีวิตชีวาสนุกสนานเหมือนเราเจอเพื่อนๆแบบสมัยมัธยมอ่ะเป็นคนสนุกเป็นคนคารมคมคาย และชอบท้าทายทางไหวพริบเขาจะมีเสน่ห์ทางคารมนะคะไปไหนคนจะกรี๊ดด้วยคารมคมคายของเขา และด้วยจิตใจที่สดใสจึงเป็นคนที่มักจะมองโลกในแง่ที่เป็นบวกเป็นเชิง positive เอาไว้ก่อน และคนเมถุนยังเป็นคนที่ดูน่ารักน่าหยิกแก้มกว่าทุกราศีเลย ตรงที่เขาเป็นมิตรต่อคนแปลกหน้าไม่มีกำแพงใดๆเลย อารมณ์เหมือนเจอแม่ค้าร้านส้มตำเงี้ยสามารถเฮ้ยสวัสดีค่ะคุณป้าอะไรเงี้ยถ้าคนเมถุนจะทำคอนเทนต์นะคะต้องบอกเลยว่าไม่เหมาะกับคอนเทนต์แนวเจาะลึกสารคดีนะอันนี้จะแบบไม่ใช่ทางของเขาเลยแต่ถ้าเกิดว่าคนเมถุนจะทำคอนเทนต์จะเป็นแนวแบบกระแส มาใหม่เป็นเทรนด์ที่สังคมกำลังให้ความสนใจ อันนี้เมถุนถนัดมากกว่าทำคอนเทนต์เจาะลึก แต่สิ่งสำคัญจะลึกไม่ลึกก็ต้องไปดูดาวประกอบอีกนั่นแหละนะคะ แต่เพียงแค่ว่ามันมีกลิ่นอายประมาณนี้ เรียกง่ายๆว่าคนเมถุนนะคะเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆ แต่ข้อเสียคือบางครั้งกับการคบคนที่เป็นลัคนาเมถุนไปนานๆนะคะอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้อะไรลึกซึ้ง แต่ก็ตัดสินไม่ได้สักทีเดียวนะเพราะว่าคนเมถุนบางคนที่มีดาวบางดาวประจำอยู่ในพวกราศีพิจิก หรือว่าราศีธนูเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ลงลึกในเรื่องของการศึกษาก็ได้นะคะเพราะงั้นเอาเป็นว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยเมถุนเขาจะเป็นแนวที่ไม่ค่อยชอบเพื่อเรื่องชาวบ้านนะคะหรือว่าอาจจะรู้เพื่อเอามาทำอะไรบางอย่าง เช่น รู้เรื่องนี้เพื่อมาทำข่าว รู้เรื่องนี้เพื่อมาทำคอนเทนต์นะคะแต่ว่าคือแป๊บหนึ่งก็ลืมและจบไปนะคะประมาณนั้น แต่ใครที่อยู่ใกล้คนเมถุนบอกเลยว่าสนุกแน่นอนค่ะ